ด้วยความที่ว่าก็ ก่อนอื่นก็ฝากตัวด้วยนะคะกับแฟนๆพี่ดิวนะครับ แล้วก็ จริงๆบอยอ่ะจะเล่าให้ฟังว่า บอยอ่ะเคยดูพี่ดิวตั้งแต่ประกวด AF สมัยนั้นเลย คือสมัยก่อนอ่ะบอยก็เป็นเหมือนพี่ดิวอ่ะคือเป็นนักร้องประกวดเหมือนกันเนาะแล้วก็แต่บอยไม่เข้ารอบนะ <laughs> ตกรอบ แล้วก็จนกระทั่งพี่ดิวน่ะมาประกวดเดอะสตาร์ต่อใช่ไหมครับจนพี่ดิวก็คือ success อย่างที่ทุกคนเห็นกัน แล้วก็บอยก็รู้สึกว่าพี่ดิวเนี่ยเขาเป็นคนที่ เหมือนเขาเป็นนักร้องที่เขาไม่เคยยอมแพ้อะไรอะ แต่ว่ารู้สึกว่าบอยก็ยึดเอาตรงเนี้ยที่เขาเป็นคนที่แบบไม่เคยยอมแพ้อะมาเป็นเหมือนกับเป็นไอดอลของบอยมาตลอด แล้วไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งบอยก็ได้ทำงานกับพี่ดิว แล้วบอยก็ ตอนที่บอยร่วมงานกันอะ บอยรู้เลยว่าพี่ดิวอะเขามี passion ในการร้องเพลงสูงมาก สูงจนบอยอะ เหมือนกับละอายใจนิดนึงอะเพราะว่ามันมีบางทีที่เราอะบางทีเราทำงานแล้วเราแบบเราเหนื่อยอะ บางทีเราปล่อยผ่าน ในบางอย่างที่นักร้องควรจะทำอะแต่พี่ดิวอะไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่คือเขาอะเต็มที่กับงานร้องเพลงจริงๆบอยก็เลยยึดถือว่าแบบ บอยก็จะ อยากจะเป็นนักร้องที่ดีเหมือนพี่ดิวเหมือนกันนะครับ อันนี้คืออยากแชร์ให้ฟังว่าแบบพี่ดิวเขาเป็นคนที่แบบ passion ในการร้องเพลงไม่เคยหายเลยนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตร้องหนึ่งเพลงนะครับ ในช่วงที่พี่ดิวพักผ่อนนะฮะ <laughs> คนตั้งมากมายเป็นหมื่นล้านคน แต่เพราะอะไรที่เราสองคน ถึงได้มาพบกัน ถึงได้มารักกัน ในทุกวันมี14 ชั่วโมงแสนล้านนาทีที่มันเลยหมุนไป แค่วินาทีเดียว แค่เพียงฉันได้พบเธอ เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหม จนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไป เปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจ แค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ บรรยากาศดีมากวันนี้ก็อากาศอยู่ดีก็หนาวขึ้นมาเฉยเลย ทุกอย่างเป็นใจมากวันนี้นะฮะ ไม่ว่าเพราะอะไรจะเหตุผลใด มันก็ไม่มีสิ่งใดสำคัญ เท่าฉันได้พบเธอ เท่านั้นก็เพียงพอ ต่อจากนี้ไปไม่ว่าเกิดอะไร ฉันไม่มีวันจะจากเธอไป เพราะฉันรู้ว่ายากเพียงใด ที่เราจะได้พบกัน เธออยู่ไกลที่ปลายขอบฟ้า แต่วันเวลานำพาจนเราได้พบ กัน ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเธอเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเธอเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหมไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ขอบคุณค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ พี่ดิวหนาวมากไหมฮะ
ก็เรื่องของเรื่องก็บอกว่าขอพูดอีกนะฮะก็เรื่องของเรื่องก็บอกว่าให้ใส่เสื้อตัวนี้มาใช่ไหมล่ะใน TikTok ก็บอกว่าเฮ้ยใส่เสื้อตัวนี้มาด้วย ใส่หมวกนี่ไงเขาบอกให้ใส่ผมใส่
เออ เขาเรียกว่าอะไรนะลาบูบูปะ เหมือนไหม
ชุดหมี
<laughs> ฉันมี
เห็นหมีไหม
ไว้อย่าตอบ
บ้าทะลึ่งคิดทะลึ่งอ่ะไม่ได้พูดทำอะไรทะลึ่งเลย โอเคครับขอบคุณปรบมือให้บอยหนึ่งที
ขอบคุณทุกคนมากนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะ
เฮ้ย ผมขออนุญาตนะฮะก็คือ
ฝากด้วยนะครับ
อุ้ย